สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมมือกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดพิธีมอบรางวัล MOE Content Creator Award กระทรวงศึกษาธิการค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีพร้อมมอบโล่รางวัล เกียรติบัตรและเงินรางวัล ให้แก่ผู้ชนะการประกวด MOE Content Creator Award กระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลชั้น สาม อาคารรัชมังคลาภิเษกกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กล่าวรายงาน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักทางด้านการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกช่วงวัย ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของประเทศ ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต และยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำนอกจากนี้ยังมุ่งส่งเสริมสนับสนุนดูแลให้ความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพกายและจิตของนักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่เริ่มจากความสุขอันจะส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะที่สมบูรณ์ทางด้านวิชาการวิชาชีพและทักษะชีวิตซึ่งการประกวดสร้างสรรค์คลิปวิดีโอในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนทั้งในและนอกระบบการศึกษามีทักษะในการผลิตสื่อและรู้เท่าทันเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์สามารถใช้สื่อในการพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมผ่านการประกวดผลิตสื่อคลิปวิดีโอ TikTok ใน สาม หัวข้อได้แก่ หนึ่ง เด็กไทยฐานใจดี เป็นการส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียนให้มีสุขภาพจิตที่ดีมีภูมิคุ้มกัน ดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท สอง พลังความดีสร้างชาติ เป็นการส่งเสริมเพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกในการทำความดี โดยเริ่มจากตนเอง ภายใต้หลักการที่ว่าทำดีทำได้ทำทันที ดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช สาม โคชชิ่งปิ๊งอาชีพ แนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต ความใฝ่ฝันในการประกอบอาชีพ การแนะนำเส้นทางอาชีพจากประสบการณ์หรืออาชีพที่อยากเป็นในอนาคต ดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ โดยการประกวดทั้ง สาม หัวข้อแบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง ประเภทนักเรียนและนักศึกษาที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ สอง ประเภทครูและบุคลากรทางการศึกษา และ สาม ประเภทผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป รวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก รางวัล โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับโล่รางวัล พร้อมเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง รางวัลชมเชย และรางวัลป๊อปปูล่าโหวตจะได้รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลค่ะ
ในมิติในการทำงานของเราจะสำเร็จได้นะครับ ก็คงต้อง ต้องมีมิตินี้ นะครับ นอกจากสื่อมวลชน ที่ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของเราที่เราจะต้องช่วยกันทำ ในมิติต่างๆในการดำเนินการนะครับ ก็เลยมีโครงการขึ้นมานี้ จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทาง กองทุนพัฒนาสื่อความปลอดภัย นะครับ สร้างสรรค์นะครับที่กรุณาให้ความร่วมมือ นะครับในการที่ดำเนินการตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราหวังว่าปีหน้าเราก็คงมีกันต่อไปนะ นะครับในการทำงาน เพราะว่าสิ่งตรงนี้ นะครับก็คือบางทีการเรียนรู้หรือประสบการณ์ทักษะจะเกิดขึ้นก็ต้อง อะไรมีการแลกเปลี่ยน มีการมีการฝึกปฏิบัติ มีการทักษะ แล้วก็มีการนำมา แสดงให้กันดูและ ให้กันดู นะครับ เอามาให้กรรมการตรวจนะครับ แล้วพวกเราก็ดูซึ่งกันและกันนะครับ เราก็จะเกิด มิติใหม่ๆ หรือเกิดไอเดียใหม่ๆ นะครับ บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึง นะครับ บางเรื่องมันเหมือนกับเส้นผมบางภูเขา นะครับ ในการดำเนินการ ครับวันนี้ก็ต้องถือจริงก็ต้องขอบคุณนะครับ ในการประกวดคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้เราแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณและก็ชื่นชมนะครับ ที่พวกเราได้ได้ มีส่วนร่วมในการที่จะมาในการแสดงออก ในการที่ดำเนินการด้วยกัน นะครับ ผมก็ขอโอกาสนี้นะครับ แสดงความยินดีกับ ผู้เข้าร่วมประกวดทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ชนะเลิศการประกวด แล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ แล้วก็ส่วนผู้ที่ไม่รางวัล นะครับ ผมถือว่าก็เป็นมิติใหม่ที่ดีนะครับก็ได้มีมีมีส่วนร่วมแล้วนะครับ ในการดำเนินการ ไม่ใช่ว่าผู้ที่ไม่รางวัลจะไม่ใช่เป็นผู้ที่ ไม่เก่ง นะครับ ผมเชื่อว่าเพียงแต่ว่ามีคนเก่งกว่านิดหน่อยนะครับ ผมว่าเป็นความหนักใจของกรรมการ นะครับ ในการที่จะคัดเลือกพวกเรานะครับ ว่าที่จะให้ใครอะไรต่างๆนะครับ เพราะนั้นก็ฝากผู้ที่อาจจะยังไม่ได้รับรางวัล หรือผู้ได้รางวัลแล้วนะครับ ก็ พยายาม สร้างเสริมประสบการณ์ แล้วก็ดูของคนอื่นว่าทำอะไรมีมุมมองต่างๆนะครับ เดี๋ยวปีหน้าถ้าได้รับสนับสนุนงบประมาณก็เรามาสู้กันใหม่นะครับ มาแข่งกันใหม่ในการดำเนินการในการมิตินะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งณวันนี้ นะครับ เดี๋ยวว่าอาจจะมีรางวัลต่อเนื่องก็ได้นะครับ ที่ท่านท่านไปแล้วมันก็มีกระบวนการเขาเรียกอะไร กดไลค์ ใช่ไหมเดี๋ยวอาจจะต้องมีรางวัลต่อเนื่องก็ได้นะครับว่าต่อเนื่องแล้ว ไลค์ยังไง คนที่ชนะเลิศอาจจะ อาจจะยอดไลค์อาจจะน้อยกว่า เพราะว่าคนที่จะชนะเลิศก็คือคนที่ทำแล้วถูกใจกรรมการ นะครับ ถูกใจกรรมการ แต่คนที่ไม่ใช่ไม่ถูกใจกรรมการ อาจจะเป็น ถูกใจของประชาชนโดยทั่วไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องต่อไปก็คือสื่อที่ท่านทำนะท่านต้องไปประชาสัมพันธ์กับคนที่ท่านรู้จัก นะก็ให้เขารู้รับรู้รับทราบมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ นะครับรัฐมนตรีเห็น คิว อาร์ Code แล้วรัฐมนตรีก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูเดี๋ยวรัฐมนตรีก็จะไปกดไลค์เหมือนกัน นะครับไปกดไลค์เหมือนกันว่าใครใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปกดไลค์กันในการดำเนินการ โอเคนะครับก็เป็นสิ่งที่ เป็นแนวทางที่เรามานะครับ